แล้วอาการระดับไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันตรายแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าโบราณเขาจะพูดอย่างนี้ถ้ามันขึ้นรอบตัว
ครับ
พอมันมาวนชนกันปุ๊บเหมือนหัวกับหางงู
เออ
ตายเลยนะ
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ครับ
มันมันเป็นยังไงคะอาจารย์
เอาเรื่องแรกตอบคำถามแรกก่อนว่าตายไหมไม่ตายครับ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายเนาะ
มัน คือถ้าเกิดให้มันมาวนถึงตรงนี้อาจจะปวดแสบปวดร้อนมากแล้วแหละ
มา มันมาวนกันก็เออปวดเฉยๆเป็นผื่นที่มาวนกันเท่านั้นเองเนาะไม่ตายไม่ใช่ว่าโหมาบรรจบกันแล้ว
อ่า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 ไม่ตาย อันตรายถึงชีวิตไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ใช่เนาะ อีกอีกคำถามหนึ่งคือน้อยมากๆมากๆเลยครับที่จะเกิดสองข้างพร้อมกัน
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะเกิดข้างเดียวเนาะ
แล้วที่เป็นมากสุดคือมันมันมันยาวไปถึงไหนถ้าเขาไม่รักษา
มันมัน คือเส้นประสาทเส้นหนึ่งนะครับเส้นประสาทขวาก็จะมีเลี้ยงซีกขวา
ค่ะ อืมอืม อ่า
เส้นประสาทที่เลี้ยงจากไขสันหลังเนาะออกมาจากไขสันหลังไปทางซ้ายก็เลี้ยงเฉพาะซีกซ้าย
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นจากเส้นเดียว
อ่า
มันก็จะมาแค่ข้างหลัง
อ่าอ่ามาถึงข้างหน้าอืม
วนมาถึงข้างหน้าตรงกลาง ครึ่งซีกเท่านั้นเจอน้อยมากๆเลยครับที่จะเจอสองฝั่งพร้อมๆกันอืม
อืม อ๋อเพราะว่าแค่มาครึ่งหนึ่งเราก็รู้สึกไม่ไหวแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอืมครับผมงั้นก็ไม่ตายครับแล้วก็เจอน้อยมากๆที่จะเป็นสองฝั่งพร้อมกัน
อ๋อ อื
ครับแต่ถามว่าอันตรายแล้วยังไงถึงเรียกว่าอันตรายมันจะมีบางที่ของร่างกายที่ถ้าขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องรีบมาพบคุณหมอ
ม คือ
ที่หน้า
อุ้ย
เนาะ
มีงูงูสวัสด์ที่หน้าด้วยเหรอ
ถ้าเกิด คือถ้าเกิดขึ้นที่หน้าเนื่องจากว่ามันเป็นได้ทุกเส้นประสาทครับพี่ปอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามันไปลาลามที่เส้นประสาทที่หน้าแล้วไปที่ตาเนี่ยอันนั้นอันตราย
เออเออเออ ค่ะ อุ้ย อืม
เพราะมันอาจจะไปทำให้ตาบอดได้
โอ
แล้วถ้าเกิดว่ามีงูสวัดที่หน้าเนี่ยครับคุณหมอก็จะแนะนำบอกเฮ้ยต้องรีบมาโรงพยาบาล
้ อืมอืมอืม
ต้องมาให้คุณหมอตาตรวจดูหน่อยว่ามันลงตาหรือเปล่าเป็นงูสวัดที่ไปที่ตาหรือเปล่า
อื
นะครับ
ม
งูสวัดบางตัวไปที่หูเนาะเพราะมันก็มีเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงหูเหมือนกัน
โอ้ ค่ะ
ก็อาจจะส่งผลต่อการได้ยินได้อันนั้น
อ๋อหมายความว่าเราเห็นว่าไปที่หูภายนอกแต่มันส่งผลถึงถึงการได้ยินข้างในเลย
คือ คือถ้าเกิดมีผื่นที่หน้านะครับมันก็มีโอกาสไปบริเวณเส้นประสาทบริเวณหน้าซึ่งพวกเนี้ย
โอ้ย ค่ะ
อวัยวะมันแบบมันอ่อนโยนมากเลย
เออ
นะถ้าเกิดไปที่ตาเนี่ยก็ตาตาสูญเสียการมองเห็นได้ไปที่หูเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการได้ยินได้ครับผม
เออ โอ้โห แล้วแต่ว่าจะไปเกิดตรงจุดไหนแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือที่ตัวไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ตัวใช่ครับอาจจะเป็นที่ตัวที่แขนที่ขาอันนี้ก็เป็นที่ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันซึ่งพวกนี้มันก็ไม่ได้อันตรายอะไร
อืม ไม่ได้อันตราย
ใช่ครับไม่ได้อันตรายจนถึงขั้นที่แบบต้องมาหาหมอในเร็ววันต้องแบบต้องนอนโรงพยาบาลไม่ต้องครับ
อื ม